วันนี้ครับเราจะพามาส่องรถตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆทางบ้านนะครับจะเป็นรถใครไปไม่ได้เลยนะครับนั่นคือรถของพี่ใหญ่เจ้าของอู่ซ่อมลิ้นเฮ้ยอู่ซ่อมรถเฮ้ยถูกแล้วหยอกหยอกที่เป็นประเด็นร้อนตอนนี้โดยข้อมูลนี้ครับอ้างอิงจากคุณป๋อมแปมสุดสวยที่มาจากรายการโหนกระแสนะครับ
เขา call วิดีโอมา แต่สิ่งที่ call วิดีโอมาแทนที่จะคุยเรื่องรถเฮ้ยเนี่ยบ้านพี่มี Lamborghini Ferrari สีแดง มี GTR 4S ปะอะไรเขา call วิดีโอกับหนูอย่างนี้เลยนึกว่าผัวหนูคนหนึ่งอะ
โดยคันแรกครับนั่นก็คือ Ferrari 488 สีแดงครับรถม้าลำพองที่ผสานทั้งความดุดันและความสง่างามครับหัวใจของเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่อง V8 ครับ Twin Turbo 3.9 ลิตรให้กำลังแรงสูงสุด 670 แรงม้าครับอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ใน 3 วินาทีและที่สำคัญครับรถคันนี้ทุกเส้นสายทุกองค์ประกอบของรอบตัวรถคันนี้ออกมาเพื่อความเร็วโดยเฉพาะนี่คือศิลปะม้าลำพองที่เคลื่อนที่ได้ครับโดยราคาเริ่มต้นของคันนี้ครับเริ่มต้นที่ประมาณ 24 ล้านบาทครับมาต่อคันที่ 2 ครับนี่คือ 718 GTRS ครับนี่จะเป็นที่สุดรถแข่งบนท้องถนนจาก Porsche ครับผมด้วยเครื่องยนต์ 4 ลิตรไร้ระบบอัดอากาศยกมาจาก 911 GT3 รีดพละกำลังได้สูงสุด 500 แรงม้าครับอัตราเร่งสูงสุด 0 ถึง 100 แค่ 3.4 วินาทีครับค่าตัวเริ่มต้นคันนี้ครับอยู่ที่ 16 ล้านบาทครับและอีกคันหนึ่งครับที่คุณป๋อมแปมครับได้บอกมานั่นคือ Lamborghini ซึ่งเรายังไม่ทราบรุ่นถ้าใครทราบรุ่นคอมเมนต์ไว้ด้วยครับใครอยากให้เราไปส่องรถคันไหนอีกครับคอมเมนต์ไว้เลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปส่องครับและที่สำคัญครับใครมีวาร์ปน้องป๋อมแปมนะครับช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยครับเราอยากได้วาร์ปมากครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับถึงเรานะครับจะไม่ใช่อู่ซ่อมสีและตัวถังนะครับแต่ว่าถ้าเกิดรถของน้องป๋อมแปมนะครับเสียนะครับเรายินดีให้บริการครับเช็คครบจบทุกปัญหาที่วัชรพลออโต้ครับ